ฉีดพ่นปุ๋ยทำไมจะต้องเป็นช่วงที่ค่ำหรือว่าช่วงที่อากาศเย็น ไม่ใช่แค่ปุ๋ยทั้งที่เป็นสารเคมีแล้วก็อินทรีย์ที่ใช้ในการกำจัดแมลง รวมทั้งชีวพันธุ์จุลินทรีย์ก็ด้วยควรจะเป็นช่วงอากาศเย็นเรื่องนี้หลายๆคนก็ถามมานะคะสาเหตุนั่นก็เพราะว่าหนึ่งช่วยลดการระเหยของปุ๋ย ทั้งแบบเคมีและอินทรีย์ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก ถ้าเกิดว่าฉีดพ่นตอนอากาศร้อนๆเนี่ยค่ะเขาจะระเหยได้เร็วมาก ปุ๋ยก็จะไม่ถูกดูดซึมเต็มที่แทนที่จะได้การดูดซึมเข้าไปกลับเป็นว่าปุ๋ยจะแห้งกรังอยู่บนใบไม้นั่นนะคะไม่ได้ประโยชน์เปลืองอีกต่างหากแถมไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ ถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นก็จะช่วยรักษาประสิทธิภาพ สารที่เราฉีดพ่นไปก็จะออกฤทธิ์ได้นาน อันที่สองก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของปุ๋ยค่ะ ปากใบของพืชจะเหี่ยวทึ่งจะต้องส่องกล้องดูเขาจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆที่อยู่โดยรอบแล้วก็มีการคายน้ำด้วย ช่วงเช้าๆปากใบเขาจะเปิดกว้าง แต่พอสายๆอากาศร้อนเปรี้ยงๆนี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่ปากใบเขาก็จะพยายามรักษาน้ำของเขา ปากใบก็จะไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องเสียน้ำเยอะ และจะเปิดกว้างอีกทีตอนอากาศเย็นๆช่วงค่ำๆนั่นแหละค่ะมาถึงจุดนี้ตกลงจะให้ฉีดช่วงไหนกันแน่ ในความเป็นจริงแล้วก็ให้เลือกเอาค่ะ เพราะว่าปุ๋ยสารดูดซึมถ้าเกิดว่าเราฉีดพ่นช่วงหกโมงเช้าไปจนถึงสิบโมงเช้าเนี่ยมันร้อนมาก เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าฉีดเสร็จตอนเช้าเนี่ยเขาก็อยู่ตั้งแต่หกโมงจนถึงสิบโมงหรือบางทีตั้งแต่สิบโมงไปเนี่ยก็คือแบบอากาศมันร้อนมาก เราเคยสังเกตไหมว่าปุ๋ยมันแห้งกรังอยู่บนผิวใบยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นชีวพันธุ์ที่มีชีวิตจุลินทรีย์ต่างๆ อาจจะอยู่จริงๆได้แค่สองชั่วโมงยังไม่ทันได้ดีด้าทำหน้าที่ของตัวเองเลยก็ตายซะแล้วอะไร ประมาณนั้น
Oh my god.
ถ้าเปรียบกับช่วงค่ำเอาสักประมาณห้าโมงเย็นไปจนถึงแปดโมงเช้าช่วงเวลานี้มันก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายได้ยาวนาน ตอนเช้ามีเวลาฉีดให้สารอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ส่วนช่วงค่ำเนี่ยมีเวลาให้สารที่ฉีดไปอยู่บนใบได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงได้เลยทีเดียว ถึงตอนนี้ที่พูดมาก็เลือกตัดสินใจเองค่ะว่าจะฉีดช่วงไหนให้เข้ากับจริตของเจ้าของสวนนะข้อที่สามถ้าเกิดว่าฉีดพ่นในช่วงเย็นๆจะช่วยลดการไหม้ของใบแล้วก็ต้นได้ ใครที่มีอาการใบไหม้บ่อยๆก็เอะใจอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้นะคะน้ำที่เราเอาไปผสมกับปุ๋ยแล้วก็สารชีวพันธุ์ในอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้แต่บางครั้งมันก็ยังเข้มข้นอยู่ดี พอฉีดพ่นไปไปเจออากาศร้อนๆบนใบเนี่ย น้ำจากส่วนผสมที่เราฉีดพ่นลงไปมันก็จะระเหยค่ะ มันก็เข้มข้นเยอะกว่าเดิม อาการใบลวกใบไหม้มันก็เลยตามมาค่ะ ตกลงก็คือแบบแยกไม่ออกเลยว่าใบไหม้เพราะว่าเกิดโรคหรือว่าใบไหม้เพราะอะไร แถมคนที่ฉีดนี่คือเกือบนอกเลยค่ะ ไหนจะแดดไหนจะเหนื่อย แถมใส่หน้ากากแล้วก็ชุดอวกาศอีก คนเป็นแบบไหนก็ใบไม้ก็เป็นแบบนั้นละค่ะ แต่ก็จะมีเอ๊ะพอเจอความชื้นในช่วงค่ำเขาจะกลับมาดูดซึมได้เหมือนเดิมหรือเปล่า จะบอกว่าปุ๋ยที่เสื่อมไปบนใบก็คือเสื่อมแล้วเสื่อมเลยค่ะ อาจจะเจอน้ำค้างแล้วก็หยดลงดินมันก็จะช่วยดูดซึมได้เหมือนเดิมแหละอาจจะดูดซึมทางราก แต่เอาจริงๆปริมาณที่หยดลงมาก็คือมันก็น้อยมาก มันไม่ถึงรากโดยตรง ถ้าเกิดมันหยดลงมาจริงๆ อย่างน้อยมันก็ต้องผ่านวัสดุคลุมดินใบไม้ใบหญ้าไหนจะต้องผ่านดินไปจนถึงรากอีกประสิทธิภาพที่ได้มันก็ไม่เท่ากับตอนฉีด ยังไงซะการได้ปุ๋ยทางอ้อมเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับประสิทธิภาพตอนที่เราฉีดพ่นตรงไปที่ใบตรงๆค่ะทำให้ฉีดช่วงค่ำเนี่ยค่ะมันก็เลยได้ประสิทธิภาพมากกว่าให้น้ำค้างให้ความชื้นเนี่ยค่ะทำให้ปุ๋ยหยดลงดิน มันก็จะสะดวกสบายสำหรับคนฉีดแล้วก็ต้นไม้ด้วย ถึงแม้สมัยนี้จะมีโดรนแล้วก็รถฉีดแต่ยังไงซะผลเสียมันก็ไปตกกับต้นไม้ของเราอยู่ดีค่ะ